สวัสดีครับ ปกตินะครับที่บ้านผมเวลาจะทำงาน ดี ไอ วาย เนี่ยผมไม่มีแท่นตัดเหล็กแบบนี้นะครับใหญ่ๆสิบสี่นิ้วนะครับ ก็ปกติจะใช้ตัดเหล็กเนี่ยก็จะใช้พวกลูกหมูนะครับอ่าไม่ใช่ลูกหมูแบบนี้นะครับ ก็หมายถึงลูกหมูเนี่ยฮะนี่ตัว เจียสี่นิ้วเนี่ยครับเวลาตัดเหล็กใช้ตัวนี้นะครับ ก็ จริงๆก็อยากจะได้นะครับ ตัวที่มันมีขนาดใหญ่ๆไว้ตัดเหล็ก มาทำงาน ดี ไอ วาย โครงสร้างอะไรต่างๆนานานะครับ ก็เลยไปดูใน Shopee นะครับ ตัวนี้นะครับ ไปเจอตัว Pumpkin ยี่ห้อนี้นะครับ สองพันสองร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ ไม่รู้ดีหรือเปล่านะครับ แต่ว่าน่าจะดีกว่าของโนเนมที่ราคาพันต้นๆนะครับ ก็ เดี๋ยวลองสั่งซื้อมาดูครับว่ามันจะดีหรือเปล่านะครับผม โอเค ของก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ กล่องเบ้อเร่อเลยนะครับเนี่ยฮะแพ็คมาห่อมาอย่างนี้นะครับ มีสายรัดกล่องมานะครับ เดี๋ยวตัดออกก่อนนะครับผม เดี๋ยวดูนะครับว่าสภาพขนมาถึงบ้านเราจะเป็นยังไงนะครับ ดูจากภายนอกก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ ผมดูแล้วก็ดูแล้วสภาพก็ดูเรียบร้อยดีนะครับ นี่ฮะ ก็นี่ครับ เป็นรุ่น J Series นะครับ ยี่ห้อ Pumpkin นะครับ เป็นเครื่องตัดไฟเบอร์ สิบสี่ นิ้วนะครับผมแท่นตัดไฟเบอร์ ก็ตัดเหล็กกลมเหล็กเหลี่ยมเหล็ก ฉากอะไรก็ว่าไปครับทั่วๆไปนะครับ ก็เอาไว้ เผื่อไว้งาน ดี ไอ วาย นะครับ กำลังไฟนะครับ สองพันสามร้อย วัตต์นะครับผม Pumpkin นะครับ สีสันสวยงามนะครับ ตามสไตล์แบรนด์ของเขานะครับ ก็จะเป็นสีนี้นะครับ สีส้มนะครับผม Pumpkin หลังๆนี้ผมก็พยายามหา ถ้าจะซื้อของพวกนี้ก็จะซื้อยี่ห้อที่มัน พอจะเป็น เอ่อเป็นยี่ห้อดีๆหน่อยนะครับ ก็อาจจะไม่ต้องถึงขนาดเป็นยี่ห้อใหญ่ที่แบบดังๆอะไรมากมายนะครับ ก็เป็นยี่ห้อที่พอใช้ได้น่าเชื่อถือหน่อยนะครับ นี่ฮะ เปิดมาก็ โอ้ ดูจากสภาพแล้ว ผมว่าน่าจะผ่านสงครามมาหรือเปล่านะครับ นี่ โฟมนี่แตกเลยครับ โอ้ แตกละเอียดเลยนะครับ คือ เขาก็แพ็คภายในเพื่อให้ชิ้นงานให้ตัวเครื่องมัน เอ่อเสียหายน้อยที่สุดนะครับ แต่รู้สึกว่า ขนส่งจะมีการโยนกล่องหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็เลยแตกละเอียดลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวต้องดูดูนะครับว่ามันมีจุดไหนเสียหายบ้างหรือเปล่านะครับผม อันนี้จะเป็น คู่มือนะครับ เหมือนจะมีแปรงถ่านมาให้ด้วยสองอันนะครับผม ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ แล้วก็มีประแจขันนะครับ แล้วก็มีการ์ด วอรันตีนะครับผม ดูจากสภาพแล้วก็ โอ้โห ไม่รู้อะไรจะพังหรือเปล่านะครับ นี่ ตัวล็อก ใบตัดนะครับ นี่ ตัวล็อก มอเตอร์อะไรพวกนี้ครับ หลุดออกมานะครับ เดี๋ยวเอาขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็ลองเช็คความเรียบร้อยดูว่าไม่มีจุดใดเสียหายหรือเปล่านะครับผม เครื่องค่อนข้างหนักเลยนะครับเนี่ย อ่ะออกมาแล้วนะครับ คือเม็ดโฟมนี่เต็มตัวเครื่องเลยนะครับ ก็ต้องเดี๋ยวต้องทำความสะอาดดูแล้วก็เช็คดูนะครับ ว่ามีจุดใดบุบสลายหรือเปล่านะครับผม ก็ ของมันหนักนะครับ มันก็อย่างว่าแหละครับ บางทีขนส่งก็บางทีก็ขี้เกียจแบกนะครับ ก็บางทีก็โยนบ้างนะครับ ก็ไม่รู้ อันนี้ก็ไม่รู้จะโทษกันยังไงนะครับ ต้องสำรวจดูก่อนนะครับ เผื่อจะเคลมอะไรได้บ้าง แต่เท่าที่ดูก็ไม่มีจุดใดบุบสลายนะครับ น่าจะไม่ น่าจะ ตัวโฟมที่เขาออกแบบมาน่าจะโปรเทคได้ดีนะครับ ตัวเครื่องยังยังอยู่ดีอยู่นะครับ ไม่มีจุดใดบุบสลายนะครับ เท่าที่ผมเดินดูรอบๆนะครับผม อ่า นี่ฮะ แต่ว่าก็จะมีพวกเม็ดโฟมนะครับ ติดตามฟองน้ำนะครับผม ตัวนี้น่าจะเกิดจากการจัดเก็บด้วยนะครับ อาจจะเก็บที่ร้อนๆหรือเปล่า ฟองไอตัวยางมันละลายนะครับ ติดกับโฟมเลยนะครับ ดูป้ายแท็กของตัวที่ติดกับมอเตอร์นะครับ นี่ฮะ Pumpkin สเปคเครื่องนะครับ ก็กำลังไฟ สองพันสามร้อย วัตต์นะครับ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ก็ทั่วทั่วไปนะครับผม เป็นแท่นตัดไฟเบอร์ เม็ดโฟมยังติดอยู่ช่องระบายความร้อนของมอเตอร์อยู่เลยนะครับ ตรงนี้ดูแท่นดูแข็งแรงดีนะครับ เป็นแผ่นเหล็กขึ้นรูปนะครับ ก็ดูหนาดีนะครับ ตัวแผ่นเหล็กตรงนี้นะครับ ตัวหูหิ้วก็เป็นพลาสติกนะครับ มือจับ ดูกระชับ การประกอบนี่ค่อนข้างดีเลยนะครับ งานประกอบเนี่ย ผมชอบสีเขานะครับ สีมันออกสีส้มนะครับ ตัดกับสีเทา สวยดีนะครับ นี่ฮะ สวิตช์เปิดนะครับ กดแล้วก็ล็อกอย่างนี้นะครับ กด กดเข้าไปแล้วก็กดตรงนี้ล็อกนะครับ แล้วก็ปล่อยได้นะครับ อ่า นี่ฮะ นี่ เป็นการล็อกนะครับ ถ้ากดกดปล่อยก็นี่ฮะ กดทีหนึ่งก็ปล่อยแล้วนะครับ ก็ปลดล็อกนะครับผม การเข้าสายก็ดูเรียบร้อยนะครับ ก็สายดูหนาดีนะครับ ตัวนี้ stopper ก็ อ่า stopper ปรับความสูงนะครับ ก็มีมาให้นะครับผม ตัว ล็อก ตัวล็อกเหมือนมันจะหักหรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจ น่าจะมันมันจะงอหรือไงนะฮะ เออ ดูเหมือนงอนะครับ งอ เพราะว่ามันต้องล็อกให้มัน นั่นกว่านี้นะครับ ก็คงจะเกิดจากการโยนแหละครับ มันเลยงอขึ้นมานะครับ ตัวปากกา นี่ฮะ ปากกาจับชิ้นงานจับเหล็กนะครับ ก็ ดูแข็งแรงดีนะครับผม นี่ วัสดุดูดีนะครับ ดูดีเลยทีเดียวนะครับผม แต่เหมือนตัวด้านหลังนะครับตัวตัวปรับองศาเนี่ยมันไม่มีขีดบอกนะครับมันมีขีดแต่ว่าเวลาปรับนี่มันปรับยากนะครับ ปรับศูนย์ไม่มีขีดบอกตำแหน่งศูนย์นะครับ มีแต่ว่ามัน มันมีแค่ขีดเดียวน็อตมันบัง ตรงนี้จะเป็นที่เปิดเอาไว้เปลี่ยนใบตัดนะครับผม หมุนออกมาแล้วคลายล็อกนะครับแล้วก็หมุนตรงนี้ออกมานะครับผมนี่ฮะ เอาไว้เปลี่ยน นี่ตรงนี้ไว้เปลี่ยนเปลี่ยนใบตัดนะครับ ใบตัดที่แถมมากับตัว เครื่องเนี่ยไม่แน่ไม่ไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออะไรนะครับก็น่าจะเป็นของ Pumpkin เองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็ดูสภาพก็ดูดีนะครับไม่แตกไม่หักไม่บุบสลายนะครับผม อ่า ตัวบังสะเก็ดด้านหลังนะครับก็มีมาให้นะครับเอาไว้กันเพื่อความปลอดภัยของคนทำงานรอบๆข้างนะครับผม มันก็จะทำให้สะเก็ดเนี่ยตกลงไปด้านล่างนะครับไม่ไป ด้านหลัง ของตัวเครื่องนะครับ ก็โดยรวมก็ตัวเครื่อง ไม่มีจุดใดบุบสลายนะครับก็โชคดีไปนะครับผมเดี๋ยวต้องมาดูนะครับว่ามันใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ เสียหายไหมนะครับใน ซองนี้ก็จะมี คู่มือนะครับ ก็จะมีรูปภาพ บอกรายละเอียดต่างๆเยอะแยะเลยนะครับผม อ่า ก็น่าจะละเอียดดีนะครับคู่มือก็เป็นภาษาไทยนะครับผม ก็เอาไว้อ่านยามว่างนะครับอันนี้ก็บัตรลงทะเบียนรับประกันสินค้านะครับ ข้างในที่เหลือก็จะมีตัวแปลงถ่านนะครับผม ผมก็เปลี่ยนแปลงถ่านไม่เป็นนะครับก็ไม่รู้ให้มาทำไมนะครับให้มาก็ดีครับเผื่อมันเสียหายก็จะได้เปลี่ยนนะครับ แต่ก็ต้องมาหาวิธีเปลี่ยนอีกนะครับเดี๋ยวต้องดูจากคู่มือนะครับผม ประแจก็นี่ฮะให้มาหนึ่งตัวนะครับเอาไว้เปลี่ยนใบตัดครับแล้วก็ ไว้ปรับพวกไอตัว ปากกานะครับ ความยาวสายไฟนะครับ อยู่ที่ เมตรแปดสิบเซนนะครับก็ไม่สั้นแล้วก็ไม่ยาวมากนะครับก็พอดีพอดีนะครับนี่ฮะ การตัด ดูแล้วเครื่องทำงานได้ปกตินะครับใบตัดไม่แกว่งไม่เอียงไม่อะไรนะครับผมโอเคครับผม วิธีการเปลี่ยนใบตัดนะครับ ก็นี่ครับ ก็ปลดล็อกตรงนี้นะครับ เปิดออกมาแล้วก็ใช้ประแจนะครับ ขัน หมุนทวนเข็มนะครับ อ่า หมุนทวนเข็ม เพื่อจะเอาตัวใบตัดที่เราใช้งาน ออกนะครับ เพื่อจะเปลี่ยนใบตัดใหม่นะครับผม จริงๆผมก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ควรจะเปลี่ยนหรือยังนะครับ แต่เห็นว่ามันก็เล็กลงนะครับ ใบนะครับ เล็กลงแล้วนะครับ ก็พอดีได้ใบตัดมาใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูนะครับ แล้วก็ถ่ายวิธีการเปลี่ยนให้ดูนะครับ ก็เนี่ยฮะ ก็ดึงออกมาทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ อ่า แล้วก็ดึงใบตัดเดิมออกนะครับ ก็อันนี้ผมซื้อมาใหม่นะครับ ได้มาใหม่จากไทยวัสดุนะครับ ก็ไปซื้อมาเมื่อวานนะครับ อันนี้ของมากิต้านะครับ จะลองเปลี่ยน อ่า เอามาเปลี่ยนก็ใส่เข้าไปที่เดิมครับ แล้วก็ใส่ตัวแหวนประกับเข้าไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ อ่า แล้วก็แหวน แล้วก็ตัวน็อตนะครับ ร้อยเข้าไป แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ จากนั้นก็ใช้ประแจขันให้แน่นนะครับ แค่นี้เองนะครับ วิธีเปลี่ยนใบตัดของเครื่องนี้ก็ง่ายดีนะครับผม แล้วก็ตัววัสดุการออกแบบของเขาก็ดู แน่นหนาเรียบร้อยดีนะครับ จากที่ลองใช้งานมาสักระยะหนึ่งนะครับ ก็ ตัวนี้ผมก็ชอบนะครับ ก็เสียงในการทำงานมันก็นิ่มดีนะครับ ไม่แกว่งไม่ การตัดก็ทำได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็ ดีกว่าใช้ลูกหมูตัวเดิมเยอะเลยครับ เพราะว่าแต่ก่อนผมกว่าจะตัดได้แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยโอ้โหลำบากสาหัสสากันนะครับ จนถ้าเกิดว่าทำงานแบบว่าถ้าทำอะไรเยอะๆหน่อยก็ต้องไปยืมเครื่องตัดของชาวบ้านเขานะครับ ซึ่งบางทียืมบ่อยๆก็เกรงใจนะครับ ก็ ไหนๆไหนๆแล้วก็จะทำอะไรก็ซื้อเองซะดีกว่านะครับผม ก็เลือกมายี่ห้อนี้นะครับ Pumpkin ก็น่าจะโอเคที่สุดแล้วนะครับ ดีกว่าไปเอาพวกโนเนมนะครับ กลัวเอามา ราคาถูกก็จริงนะครับ แต่ว่ากลัวตัดแล้วมันมอเตอร์ไหม้คามือนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ก็ตัวนี้ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับผม โอเค คลิปนี้แวะมาเล่าสู่กันฟังครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ